ให้ซอยเสริมเติมแต้มแนมหามาคืนครอบ แปลงระบอบแบบเบื้องให้เฮืองล้ำอย่าต่ำคน กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนลูกทุ่งหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้าเดือน พาเลาะค่ะ กราบสวัสดี FC แฟนคลับของน้องแอ้มชลธิชานำเนาะค่ะ พ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 5 เมษายน 2566 ค่ะ กับบรรยากาศแดดฮ้อนสุดๆเลยค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้ ก็พากันรักษาสุขภาพเด้อค่ะ อย่าไปอยู่กลางแดดโดนเนาะ เพราะว่าอากาศมันร้อนหลายค่ะ ช่วงนี้เดือนเมษาแล้ว และมื้ออื่นก็ได้ฤกษ์งามยามดีเนาะสำหรับแอ้มชลธิชากับซิงเกิลแรกห่อข้าวสาวบ้านนอก พร้อมปล่อยวันที่ 6 เมษายนก็คือมื้ออื่นค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมพร้อมกันเข้าไปชมแล้วก็ให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์กับเพลงใหม่ของน้องแอ้มห่อข้าวสาวบ้านนอกค่ะ ฤกษ์งามยามดีเวลาปล่อยเพิ่นกะ 9.00 น.ก็ปล่อยเป็น Music Story ค่ะ แล้วก็เวลา 18.00 น.จังสิปล่อยเป็นมิวสิกวิดีโอค่ะพี่น้องค่ะ FC แฟนคลับก็อย่าลืมเข้าไป ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องแอ้มเนาะค่ะก็เข้าไปรับชมพร้อมกันทางช่อง YouTube แกรมมี่โกลด์ค่ะ ก็ FC แฟนคลับก็ตามเวลาที่นัดหมายไว้เนาะค่ะ อย่าลืมไปให้กำลังใจกับน้องแอ้มเฮาค่ะ กับบทเพลงห่อข้าวสาวบ้านนอก ซึ่งเป็นซิงเกิลแรกที่น้องแอ้มชลธิชาได้มีขึ้นกับค่ายแกรมมี่โกลด์เนาะค่ะ จากสาวน้อยมหัศจรรย์ผู้ตามฝัน กับบทเพลงห่อข้าวสาวบ้านนอกก็เป็นเกี่ยวกับชีวิตน้องแอ้ม มีความเศร้ามีความซึ้ง ก็อย่าลืมเตรียมผ้าเช็ดหน้าพร้อมเด้อค่ะ FC ค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ